เอาหนักๆแล้วอ้าปากตามครูอ้าปากตามครูเลยนะอ้าปากตามครูอ้าแบบเอาให้มันบ่อยๆเอาจะให้มันเมื่อยแล้วนอนแล้วขึ้นมาอ้าใหม่
ห้า
<laughs> เอามันเหนื่อยนะโอ้สุดยอดเลยเนี่ยนะครับในคุณเกสรมาแล้วเราจะเรียนเรื่องของคำกริยาวันนี้วันนี้เราจะเอาคำกริยาทั้งหมดให้มันอยู่ในหัวจะป้อนลงสู่สมองลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยไม่สำคัญขอให้ตั้งใจนะครับขอให้ตั้งใจจงรู้ไว้ว่าอายุไม่สำคัญ <laughs> อายุไม่สำคัญขอให้จงรู้ไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวครูโทมี่จะจะพูดเรื่องเรื่องตรงนี้ให้พวกคุณก่อนก่อนจะพูด verb เช่นจะพูดว่าอ่า I love you อย่างเงี้ยลองดูนะ I love you นี่คือฉันรักคุณนะครับ you love I ไม่ได้นะ you love I ไม่ได้ถ้าอยู่ข้างหลังที่แปลว่าฉันนี่คุณจะไปพูด ว่า you love I ไม่ได้คุณต้องพูดว่า
You love me.
you love me me ที่แปลว่าฉันฉันถ้าอยู่ท้ายประโยคเขาจะใช้ me I love you คือฉันรักคุณ you love I คุณรักฉันบ่แมนนะต้อง you love me you love me เข้าใจไหมครับ you love me
You love me.
อ่าแต่บอกว่า I love เอามันอย่างนี้แหละ
Love I.
I love your dog I love your dog ฉันรักหมาของคุณ I love your dog
I
หมาของคุณ You love my dog คุณรักหมาของฉันเห็นไหมมันต่างกันนะเนี่ยเราดูนะนี่แสดงความเป็นเจ้าของว่า my dog my cat my car my home นี่คือสิ่งที่เป็นของฉัน
มาของฉัน
แต่สิ่งที่เป็นของคุณก็จะเป็น your ไม่ใช่
My
you นะ
your
your your cat your dog your buffalo your cow your country your city นั่นคือของคุณนะครับ
Love your dog.
your shoe your phone โทรศัพท์ของคุณ
Love your dog.
my phone โทรศัพท์ของฉันบางคนไม่รู้เรื่องตรงนี้
I love you
คำว่า me บางคนก็ต้องเข้าใจว่า me you love me you love me คุณรักฉัน ไหม you love me ไม่ใช่
You love me.
you love I นะ
Love me
I ที่ me ที่ ฉันอยู่ท้ายประโยชน์ต้องใช้
You love
me ที่จะแปลว่าฉันต้องใช้ me เท่านั้น you love me ถ้าอยู่ต้นประโยคถึงจะใช้คำว่า I I I ต้องให้ได้เหมือนว่า he he ก็คือเป็นผู้ชายนะครับ
ไม่
he live in
He live
my country เห็นไหม
live
my country เขาเขา อาศัยอยู่ในประเทศของฉันเห็นไหม
He live in
he John ก็ได้ John live in my country อ่า I love John ฉันรักจอห์นนะแต่ถ้าอยากรู้ว่าแต่เรารู้แล้วว่าเป็นจอห์นเราก็จะบอกว่า I love him อ่า I love him ฉันรักรักรักเขาอะเขาที่เป็นผู้ชาย I love him คือจอห์นเนี่ย
เขา
live in Thailand บอกก่อนว่าเอ่อคุณคุณดวงมณี
He
John is my friend live in Thailand จอห์นเป็นเพื่อนของฉันอาศัยอยู่ใน
อา
ประเทศไทยนะ แล้วก็ I love him ไม่ใช่ I love John จะไม่พูดจอห์นซ้ำอีก I love him ฉันรักเขานะ อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่ว่า I love John John แล้วจอห์นอีกเขาจะไม่พูด พูดแค่ครั้งเดียวต่อไปก็ him him เลย หรือจะบอกผมจะบอกว่าคุณนีนี่ว่าคุณนีนี่
อืม
คุณอัมพรเนี่ยเป็นเป็นพี่ผมนะเขาอาศัเขาเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ผมผมผมรักรักคุณอัมพรจะไม่พูดอีกแล้ว จะพูดว่า I love her I love her อย่างเงี้ย คือรู้แล้วว่าคุณอัมพรเล่าเรื่องคุณอัมพรไปเรื่อยๆแล้ว ต่อไป I love อัมพรอัมพรอัมพรนั่นอัมพรนี่ไม่ต้องพูด ใช้ her I love her เห็นไหม I love her คือฉันรักเธอนะ อะไรอย่าง her ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้ him
I love
ผู้ชายอ่า I love him อ่า I love her เนี่ยเป็นผู้ชายผู้หญิง เราต้องให้เข้าใจก่อนว่าส่วนพูดถึงคุณคุณจรเนี่ยพูดถึงจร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 ไปสุดท้ายก็เอ่อ
ค่ะ
I love him อ่าฉันรักเขานะ him เนี่ยหมายถึงเขาผู้ชายอ่ะ I love her ฉันรักเธอนะ เธอหมายถึงผู้หญิงอ่ะ her ตัวเนี้ยเนี่ยคุณต้องพอรู้หน่อย คุณต้องพอรู้หน่อย อืมเข้าใจไหมครับ
I
her her ต้อง her พูดถึงก่อนนะ ผมพูดถึงคุณอัมพร ผมพูดกับคุณนีนี่ คุณนีนี่ คุณอัมพร her her haircut is so beautiful ทรงผมของเธอสวยนะ เนี่ย มันก็จะเป็น her her haircut นะ her haircut her haircut is so beautiful ทรงผมของเธอสวยนะ อ่า his haircut is so handsome เออทรงผมเขาก็ทำให้เขาหล่อนะ อ่า แบบพูดถึงจอห์นเข้าใจไหมครับ มันก็จะเป็น her เป็น his อ่า his handsome
มี hands
His and
อ่า handsome เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ his handsome his car รถของเขาอ่ะ wow so expensive รถของเขาแพงมากเลย his car หรือบอกว่า her car รถของเธอคุณอมพรแล้วรู้จักคุณอมพรแล้วไง
car
ก็ her car her car and her home is very very big
car
เออ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
is very beautiful.
so big อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่คือการพูดแบบแบบเราต้องเข้าใจว่าอ่าอะไรที่เป็นของผู้ชายต้องใช้คำว่า his his car his home
His
Is
his car
is very very big ใหญ่มากอะไรเงี้ย ภาพนี้ เข้าใจไหมครับ
very very big.
อันนี้พอเข้าใจไหม
is
อ่า
live
คือเราพูดถึงคนที่สามอย่างเงี้ย ผมพูดกับคุณนีนี่ถึงจอห์นผมก็พูด
He's very very big.
ถึง his John his home ก็คือบ้านของจอห์น his car รถของจอห์นรถรถของเขาอ่ะ
ค่ะ
ของจอห์นอ่ะ ถ้าผมพูดกับคุณนีนี่พูดถึงคุณอัมพรก็ her เป็นผู้หญิง her car
เออ
her อะไร her home
เออคอ
her อะไรที่มันเราก็อธิบายไปมันเป็นยังไงบ้านหลังใหญ่รถคันใหญ่ราคาแพงก็ค่อยว่ากันไปตรงนั้น
เฮอฮอ